วันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจแน่นเหมือนเดิม
ดีใจมากดีใจมากๆจริงเลยก็ขอบคุณแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดในขึ้นในช่วงนี้นะครับผมมันแบบได้เจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายได้มิตรภาพที่ดีเพิ่มขึ้นมากๆแล้วก็ได้สติด้วยวันนี้ <laughs> มีสติ <laughs> ยังไม่ได้นอนเลยนอนน้อยมากแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะค่อยค่อยๆปรับเวลากัน
อ่ะ นอนเต็มที่แล้วนะ อ่ะ พอเห็นแฟนคลับให้กำลังใจอย่างนี้มันฮิวใจเรามันอุ่นใจไหมกับสิ่งที่เราเจอมาในช่วง2 สัปดาห์
ดีใจมาก ผมดีใจแบบจริงๆเลยผมมาพูดจากใจจริงๆเลยวันนี้ผมดีใจมากเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมก็เสร็จงานก็จะไปอยู่พวกเขาสักพักหนึ่งจริงๆเลยนะครับก็ อะไรนะ
งั้นพี่ถามเลยที่ผ่านมาเราล่าสุดที่เราร้องไห้เพราะ
ตอบตรงๆเลยก็คืออัดอั้นหลายๆอย่างครับผมแต่ก็มีความสุขที่มันปนเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอย support กันในช่วงที่ผมเครียดที่สุดสุดท้ายมันก็จะเจอเรายังมีโอกาสที่เจอโอกาสแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรครับผมมันก็มีความทุกข์แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เครียดมากนะผมรู้สึกว่าการที่เราจะออกมาร้องไห้หรืออะไรเนี่ยตัวผมเนี่ยจะไม่ทำแต่ว่ามันมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ว่าผมแบบต้องอาจแบบเจออะไรมาบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าแบบผมดีใจมากที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆตัวผมก็มีความสุขมากๆที่สุดเหมือนกันครับผม
แล้วฟางเส้นอะไรที่มันทำให้แบบระเบิดความรู้สึกมันระเบิดออกมา
ระเบิดออกมา
ผมต้องบอกตรงว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผมเนี่ยเองไม่สามารถพูดออกมาข้างนอกได้นะครับเพราะว่ามันจะอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหลายสิ่งได้ผมเลยเลือกมองว่าอย่างน้อยแค่ให้ผมได้ออกมาระบายบางสิ่งบ้างแล้วก็จุดจบของผมก็คือผมเห็นพวกคุณมีความสุขผมเห็นคนที่อายุเยอะที่แบบมิตรภาพใหม่ที่เราได้มาเจอผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากตัวผมอายุ31แล้วตัวผมได้เพื่อนๆแฟนๆที่อายุ5 6 7 8 10ขึ้นมาผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแคร์ความรู้สึกพวกเขาผมเห็นพวกเขามีความสุขผมเห็นลูกพวกเขาส่งมาให้ดูว่าเขามีความสุขกันผมก็มีความสุขมากๆก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดครับผม
มันเกี่ยวกับการแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา
แน่นอนครับผมต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายจุดจบของมันคือผมมีความสุขไม่เป็นไรทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขมากๆครับผม
หลักๆไม่เกี่ยวกับงานใช่ไหมแน็ก
ไม่เกี่ยวกับงานเลยช่วงนี้งานผมไม่เครียดอยู่แล้วผมทำงานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าหลังเสร็จงานผมต้องมาทำการบ้านเพิ่มขึ้นอะไรหลายอย่างแต่ว่ามันไม่เป็นไรมันเป็นความสุขที่เราได้ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จด้วยทำให้หลายคนที่แบบชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยตอนนี้เขาสบายขึ้นในหลายคนและผมก็มีความสุขมากๆครับ
ไม่เกี่ยวกับงานเลย
อะไรที่มันทำให้เรามันกระทบใจทั้งที่เราเป็นคนช่วยเหลือเขาแต่อยู่ดีๆเหมือนเขา
ผมกล้าเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับคือว่าถึงเราจะดูมีความสุขมากมายอะไรแต่ว่าแบบเบื้องหลังมันก็อาจจะมีความปนๆทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขเสร็จอาจจะมีความน้อยใจเข้ามาบ้างอาจจะมีความอะไรที่แบบมันคอยมา support กันวันไหนผมน้อยใจหรือแบบไม่ค่อยอะไรผมก็จะเจอมิตรภาพคนที่จริงใจกลับเข้ามาหาเราเราแค่นั้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วครับผม
มันก็เลยโยงไปถึงทีมงานของเกาหลีที่มากับกามินหรือเปล่า
ไม่ผมขอไม่พูดว่าอะไรมันเป็นยังไงดีกว่าก็แบบให้เป็นรวมๆแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสเห็นไปพร้อมๆผมเพราะว่า ทุกคนเรียกมัน ซีรีส์ใช่ไหม
อ่า
<laughs> ซึ่งจริงๆผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วมันคือหลายหลายคนถ้าไม่ได้ติดตามเนี่ยก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบไร้สาระแบบ100%เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะผมจะบอกว่า ทุกอย่างมันเป็นการทำงานของหลายๆคนมันอาจจะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อีกมากมายแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้ามันทำโดยภาพรวมให้ทุกคนได้มีความสุขเนี่ยมันก็คือความสุขมากๆก้อนหนึ่งที่เราได้รับและทุกคนได้รับแล้วก็คนไทยน่ารักมากๆอีกหลายคนเลยครับผม
แล้ววันนี้ซีรีส์ของเรานะกับกามินมันใกล้จบซีซั่นยังหรือว่ามันยังจะมีภาคต่อ
ผมบอกเลยว่าตัวผมเอง ก็ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้างแต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้เจอมิตรภาพที่ดีมากไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ได้แบบใครฟังก็อาจมองเป็นเรื่องเล่นวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวผมได้มิตรภาพที่ดีมากไม่ใช่แค่เกาหลีตอนนี้ผมไปแบบ ยุโรปอเมริกาแบบคือแบบผมได้ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เป็นงั้นน่ะได้ไปแบบว่าแบบช่วยเขาได้ไปช่วยพ่อลูกพวกลูกเลี้ยงอ่อนให้แบบสบายไปเลยได้แบบหลายๆคนเรามีความสุขมากที่เราได้อยู่ตรงนี้ครับผม
Worldwide ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยอ่ะเราจีบเขาไหมหรือว่ามันมีความมีคำว่าแฟนไหม
จีบ
จีบ
ไม่มีอะไร
จีบไม่จีบ
จีบไม่จีบ
เจหรือไม่จริง
จีบ
อ่า
จีบ
อ่า
ผมจีบ
อ่ะ
ที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะเราใช้ใจเราด้วย 100% ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริงๆครับใช่
ก็คือเหมือนไปศึกษา
โอ้ยเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้อมคนไทยอีกหลายคนนั่นแหละ
แล้วภาษาล่ะคะภาษาน่ะ
อ่า
ภาษาครับข้อดีครับผมตอนนี้เนี่ยผมโง่ภาษามากใช่ไหมตอนนี้เราก็พัฒนาไปด้วยๆแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีความสุขกับการดูแล้วก็หลายคนที่ไม่เคยได้ทั้งภาษาอังกฤษไม่เคยได้ทั้งภาษาเกาหลีไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนนี้ เรามาเริ่มได้ภาษากันไปเรื่อยๆนี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันน่ารักมากๆ
อย่างตอนนี้จีบไปถึงขั้นไหนแล้วครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ย ลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่เต็มร้อยจำนวนคนด่าชิบหายไวายวอดเลย และสุดท้ายก็เดี๋ยวมันเป็นไงก็เป็นงั้นน่ะแต่ว่าก็คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องหยุดบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็เดินทัพกันใหม่พร้
อ่ะ อ่ะ
อมลูกทัพของชาลีเนี่ยแหละครับผม <laughs> โอ้โหขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วครับผม
อ่าเขารู้ไหมว่าเราจีบเขา แล้วเขายังไงบ้างพอเราจะจีบเขาจริงจังเขาปฏิกิริยายังไงกลับมา
เขามีใจไหมเขามีใจ มีเปอร์เซ็นต์ไหมเออมีเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็ มีอยู่ ดีใจมากๆครับก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผมถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกันบ้างอยู่แล้ว <laughs> แต่มันก็คือความน่ารักก็คือว่าผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกมาให้ทุกคนเห็นมันเป็นความรู้สึกก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับมาตลอดคือผมไม่รู้โชคดียังไงคือผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ยทุกคนเปิดใจกับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ
ก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
อ่ะย้อนกลับไปตอนมาไทยเราได้เห็นตัวตนที่เขาแท้จริงเป็นยังไงบ้างมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมไหม
ฟินไหมมันฟินไหม
น่ารักมากคือผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ใกล้ชิดมากกว่า
คุณแม่
อ่ะแม่เรามาเล่ามาแม่เรามาเล่ามาเขาเป็นยังไง
นะว่าไงแม่ว่าไง
จริงๆวันนั้นนะผมต้องพูดตรงเลยนะผมยังมีอะไรยืนยันได้ผมเนี่ยคือใครคนด่าผมมันเยอะมากแต่ผมเนี่ยให้ทีมงานของผมเนี่ยเตรียมไป support รอรอบนั้นอยู่แล้วแต่ผมอะรู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมดาที่เริ่มต้นขึ้นมาหลายคนด่าผมชิบหายไว้ว่าผมบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดเนี้ยสิ่งที่เขามาก็ต้องมาในฐานะคนธรรมดาแล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่เขาต้องได้รับให้ได้เพราะมันคุ้มค่าสำหรับเขามากที่ว่าคนคนหนึ่งเขาก็ต้องให้ใจกับคนที่มารับด้วยแต่ผมอะเบื้องหลังคือผมก็ส่งทีมงานส่งแม่ไปรับแม่ผมเนี่ยเขาไปนั่งกับกลุ่มแฟนคลับที่ไม่มีใครรู้นะแต่แฟนคลับเนี่ยจำหน้าแม่ได้เขาเลยบอกว่าเนี่ยแบบแม่ของแน็กทั้งที่จริงๆนะคือแบบพี่ผมแม่ผมทีมงานเนี่ยเราไปอยู่กันแบบเงียบกริบเลย
อ่าอ่า อ่า เออ ไม่แสดงตัวตน
ไม่แสดงผมไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรพวกนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเห็นเขามีคนบอกอะนะก็เลยแบบเขาได้ทักทายกับคุณแม่อะไรเงี้ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวจริงน่ารักมากกว่าในที่เราเห็นเขาไลฟ์สดกัน
แล้ว
อ่ะเขา
อะไรเงี้ย
แล้วแน็กล่ะคะ
ก็เลยแซวว่าแม่ไปดูหรือว่าที่ลูกสะใภ้
<laughs> อะไรก็ได้
เอ
<laughs> น่ารักน่ารักคือคุณแม่ผมถ้าเขาไปนี่คือเขาแม่ผม
อ
น่ารักมากครอบครัวผมน่ารักมากทุกคนน่ารักมากๆอยู่แล้ว
ค่ะก็คือเป็นความรักจริงๆไม่ได้แบบว่าจะเป็นซีรีส์หรือคอนเทนต์เนาะตอนเนี้ย
ของผมเนี่ยคือความรักจริงๆถึงว่าการที่ผมจะเข้าคือ PK เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรนะสิ่งที่ผมเสียเวลาไม่ได้หลับตอนกลางคืนที่ต้องมานั่งเขียนนั่งดูติดตามคนนี้เป็นเดือนๆว่าเราจะเข้าไปช่วยผลักดันใครเท่าที่เราจะทำได้แล้วเราก็เข้าไปด้วยใจจริงๆพวกเขาได้เงินมหาศาลกันแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรแต่เราก็เต็มใจที่จะเข้าไปเพราะว่ามันคือความสุขที่สิ่งที่ผมได้มาเลยอะถึงผมจะพูดว่าจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ที่ผมได้มาก็คือ เพื่อนๆ
แฟนคลับอะไร
ใหม่ ที่ได้มารู้จักกันแล้วทุกคนก็จริงใจกับผมมากใครจริงใจกับผมใครจะไม่จริงใจผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบคืออย่างน้อยเราเห็นคนกว้างๆมีความสุข
เออเออ
เราก็มีความสุขมากๆแล้ว
อย่างในไลน์เขาบอกว่านอกจากเราหล่อ smart แล้วเขาบอกว่าเขาก็มาเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเราแล้ว
<laughs>
ตรงนี้เรายังไงอนุมัติไหมหรือว่า
วัดเจ็ดวัดเจ็ด
เออหรือว่ามันต้องประกาศเป็นทางการ
ยินดีครับผม
เออ
ยินดียินดีมากยินดีมาก
เออ
อะไรนะฮะ
การมีโปรเจกต์ได้เลย
กามินโปรเจกต์ได้เลยครับผม
อ่า
อ่
น่า
แน็กใน
า
รักน่ารัก
มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเราช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้เขามีรายได้จากการไลฟ์ TikTok รู้สึกยังไงกับตรงนี้มั่ง
ผมรู้สึก ไม่รู้จะพูดไงผมแค่ขอความ น่ารักความจริงใจมิตรภาพที่ได้กลับมาบ้างแค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วมันได้กลับมาไหมในสิ่งที่เราต้องการ
ได้กลับมาครับถึงมันจะไม่ได้กลับมาแบบทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมก็ยังได้มิตรภาพถึงเราจะไม่ได้มิตรภาพอะไรที่มันจากใครแต่เราก็ได้จาก แฟนๆที่มากขึ้นของเราอันนี้คือคนที่จริงใจอีกมากมายที่แบบพร้อมอยู่กับผมอยู่เคียงข้างผม
อ่ะแล้วพอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันมีคนอื่นไหม TikToker คนอื่นมาแบบว่ามาอยากรู้จักเราอยากมาเป็นแบบ
ผมต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันมาถึงจุดนี้ได้ไงนะ ทั่วโลกพี่
เป็นบริษัทรับสมัครงานเลยป่ะ
เขาบอกว่าเป็นจะเปิดตัว adventure แล้ว <laughs> ไม่ใช่
อ่ะ
ก็คือตอนนี้คือแบบโซนวันถ้าตั้งแต่เมื่อวานก็เป็นโซนอเมริกาโซนแบบยุโรปโซน อินเดียเริ่มมีมิตรภาพเข้ามากับผมมากขึ้นแล้วเรา
ก็คืออยากจะมา collab กับเรา
ซึ่งแต่ผมอาจจะมีวิธีการกรองของตัวผมอยู่เองนะ แล้วก็การที่แบบว่าเราดูว่าคนที่ผมจะพาไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความสามารถจริง ๆ มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นด้านเต้นร้องเพลง หรือว่ามีอะไรที่แบบ มันน่าค้นหา แล้วสุดท้ายจุดจบอ่ะสิ่งที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือสิ่งที่พวกคุณก็จะได้ค่อยๆเห็น ค่อยๆเห็น character หรือความจริงใจหรือความอะไรของแต่ละคนที่มันค่อยๆออกมา แล้วตอนนั้นอ่ะเราจะ support ใครจะไม่ support ใครมันเป็นเรื่องของ ทุกคนเลยอะไรเงี้ยแค่วันนี้แบบแค่ทุกคนมีความสุขก็แบบมีความสุขมาก
แล้วอย่างนี้จะได้แต่งงานตามเพื่อนไหมคะ
ๆ
มีแววไหมอ่ะ
ไก่แจ็คกันเหรอแจ็คเหรอต้องวันนี้ต้องขอยินดีกับแจ็คด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบโอ้ได้มาเห็นแจ็คถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆด้วย
เออ
ก็จะคอยติดตามเหมือนกัน ส่วนของผมเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผม
อ๋อค่ะแล้วมีคนทักไหมว่าเออกามินนี่แหละ แต่งงานแต่งเลยอะไรเงี้ย
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะเป็นไง แต่ว่าตอนนี้ก็จะทำให้มันแบบดีที่สุด
เราถ้าเป็นเราสมมติอยากแต่งกับกามินไหมคะ
ตอนนี้มีคนเดียวอะครับผมมีคนเดียว แล้วก็มีคนเดียวจริงๆก็ให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนี่แหละครับ
และ ระยะทางมันมีปัญหาไหม
อะไรนะ
ระยะทางมันมีปัญหาไหม
ระยะทางแบบที่ผมบอกอะเกาหลีอะมันก็แค่ปากซอย มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เออใช่
อัน
นั่ง
ซอยอินทนนท์
นี้คลั่งรักไหมคะคลั่งรักไหมอ่ะ
คลั่งหนักมากครับผม <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับกันไปปรับกันมา เพราะว่ามีกลุ่มที่เข้ามาทั้งชอบทั้งไม่ชอบ ทั้งไม่ได้อยากเห็นเราเข้าไปในไลฟ์ทั้งอยากเห็นเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้สุดท้ายเนี่ย ทุกอย่างที่ต้องเตือนสติกันไป ไม่ว่าจะที่เป็นผมที่ออกไปเตือนสติเพื่อนๆหรือเพื่อนๆออกมาเตือนสติผมก็คือ ทุกอย่างมันยังต้องอยู่ตามบนโลกแห่งความจริงที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
แน็กคำถามหนึ่งสุดท้ายแล้วถ้าสมมติตอนนี้มีคนอยากจะเข้ามาหาเราเยอะแยะไปหมดแต่มันกลายเป็นว่ามาหาผลประโยชน์กับเราอยากบอกอะไรกับเขาไหม
อ๋อบอกตรงนี้ไหม
มีผมจะบอกว่า เข้ามาเลย
เออ จริงเหรอ
คุณได้ผลประโยชน์อะไรไป ผมก็ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้น
อ่า
ผมก็ได้ความรักมากขึ้น ถึงผมจะต้องเจออะไรที่เครียดๆหลายคนไม่รู้ แต่สุดท้ายผมก็ยังได้กำลังใจกับ
อ่า
คนอีกมากมายที่เข้ามา
แต่หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจเราถ้าหลังจากนี้มันจะเปราะบางมาก
เออ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ขึ้นไหมอะไรเงี้ย
เพราะเราร้องสองรอบแล้วนะ
เนี่ยน่าจะเป็นในชีวิตที่ออกมาเป็นงี้นะ ผมก็จะพยายามหนึ่งแล้วว่าจะตั้งกฎกับตัวเองแล้วผมคงไม่ออกมางองแงอะไรแบบนั้นอีกแล้ว เพราะผมก็ไม่ได้ชอบเห็นภาพอะไรงั้นเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ได้ต้องให้ผมได้ออกมาระบายบ้าง เพราะมันมีอีกร้อยเรื่องพันเรื่องที่พวกคุณไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ่า
แต่สุดท้ายก็คือว่าถ้าโดยรวมคนแก่ที่ผมได้รู้จักเพิ่มขึ้น
อ่า
คนที่อายุเท่ากันผู้แบบ ความเมตตาที่เขาให้ ผมความน่ารักที่
เขาเม้นยังไงอายุ80เขาเม้นยังไงกับเรา
โอ้โหแบบเขานั่งดูเนี่ย ถ้าผม แบบทำอะไรคือตอนนี้ผมแคร์ทุกคนมากก็ทุกคนมีความสุขผมแน็กก็มีความสุขด้วยครับผม
ไม่งั้นไม่ถามในการที่แฟนคลับเชียร์ให้เราคบกับกามินมันกดดันเราไหมหรือว่ามันเป็นกำลังพลังบวกที่รู้สึกว่าต้องเดินหน้าหรือยังไง
หลังจากวันนี้กดดันแล้วนะ
โอ้ยกดดันชิบหายเลยครับผมแต่ว่ามันไม่เป็นไรก็คือว่าผมยังบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวผมจะตัดสินใจทุกอย่างเองด้วยแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันต้องเป็นนะครับถึงมันจะไม่ได้ธรรมชาติ 100% แต่มันก็เราใช้ความจริงใจเข้าไปด้วยเนี่ยคือความธรรมชาติที่เราทำอะไรเงี้ยมีความสุขมากแล้วตั้งแต่วันนี้ผมจะพยายามฝึกอะไรอีกมากมายผมอยากไปช่วย คนอีกมากมายเลยอ่ะที่แบบเขาทักเข้ามาถึงมันจะเป็นผลประโยชน์แต่มันก็เขาได้สิ่งที่ดีไปแล้วก็มีความสุขไม่เป็นไร
ก็เชียร์กันได้ต่อไป
ใช่ครับผม
อินเตอร์ค่ะ
ขอบคุณมาก